ฝันเห็นต้นไม้ ฝันเห็นต้นไม้เขียวชอุ่ม หรือฝันว่าได้ปีนป่ายขึ้นไปบนต้นไม้อย่างปลอดภัย ทายว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้น หรือฝันว่าเข้าไปอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ๆ ก็จะเป็นความฝันที่ดี จะมีผู้ใหญ่ค้ำชู เลขเสี่ยงโชคลงทุน 19 29 39 129 239 339 ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ